คันต่อไป เป็นรถเกรด นะคะ โชว์ตัวก่อนหมุนเมื่อกี้ยังหมุนดีเลย380 องศา ตืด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  เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่างานชิ้นนี้เป็นยังไงบ้าง มันจะวิ่งลงอย่างเดียว ต้องจับไปก่อน ต้องอยู่อย่างนี้ นะมีกระบวยยกขึ้นยกลงได้ นะคะ กระบวยสามารถยกขึ้นยกลงได้ ล้อรถ วิ่งได้ ไวมาก นี้ ได้นะคะ หน้าสามารถยกขึ้นยกลงได้ ยกตักยกเทได้ ดู
ไปได้แล้วจากนี้
ลาเกตก็นี้นะไปอย่างนี้ รถมันวิ่งดีมากเลยอ่ะ ข้างหน้าโยกได้นะ นี่การขับเคลื่อนโยกซ้ายโยกขวาได้ นะ ด้านหลังด้านหลัง ด้านข้างด้านหลัง เดี๋ยวเรามารวมกันสิ น้องเมลมาให้แม่หน่อย น้องเมล เดี๋ยวรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งมาแล้ว
มันคอหักแล้ว คอกำลังจะหัก
พบกันEPต่อไปค่ะ